มันมาแล้วค่ะ วิกฤตการขาดแคลนหมอ ล่าสุดนะคะ โรงพยาบาลอำเภอในจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเหลือหมอปฏิบัติงานอยู่แค่หนึ่งคน ซึ่งสาเหตุที่โรงพยาบาลเหลือหมออยู่คนเดียวนะคะ ก็เพราะว่าบางส่วนในตอนเดือนเมษายนเนี่ยก็ลาออกไปเพิ่ม อีกส่วนหนึ่งก็กำลังเรียนต่ออยู่ ทำให้สุดท้ายเหลืออยู่หนึ่งคนทั้งโรงพยาบาล ปกติเนี่ยนะคะ โรงพยาบาลอำเภอเนี่ยนะ วันหนึ่งนะคนไข้ไม่ต่ำกว่า 70-80 คนนะ อันนี้เฉพาะแค่ผู้ป่วยนอก ยังไม่รวมผู้ป่วยใน หนึ่งคนนี่ไม่มีทางที่เขาจะปฏิบัติงานได้อย่างปกติเลยนะคะ และต้องบอกเลยนะว่ามันไม่จบที่โรงพยาบาลนี้หรอก เดี๋ยวคลื่นการลาออกเนี่ยจะรุนแรงมากกว่านี้อีก ตราบใดที่คุณภาพชีวิตของบุคลากรทางการแพทย์เขายังไม่ดีขึ้น ต้องทำงานติดต่อกัน 36 ชั่วโมง หลายสิบเวรต่อเดือนนะ เดี๋ยวยังมีลาออกเพิ่มอีกแน่ๆ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอที่ยังอยู่ในระบบราชการทุกคนนะคะ คุณคือผู้เสียสละ และประชาชนท่านไหนนะคะ อยากให้กำลังใจคุณหมอเขานะ เวลารอนาน หรือว่าไม่ได้ดังใจก็อย่าเพิ่งไปวีนเขานะ ลองเข้าอกเข้าใจเขาหน่อย บางทีเขาก็ไม่ได้นอนมานานมากเลย เงินเดือนเขาอาจจะเยอะกว่าคนทั่วไปก็จริงนะคะ แต่ถ้าหารออกมาชั่วโมงนึงอะนะ <laughs> ได้น้อยกว่าทำ KFC ค่ะ